ครับท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่ก็เป็นเรื่องของการตรวจค้นป้องปราม
อือฮึ
การก่อเหตุอาชญากรรมแต่ทีนี้
แล้วก็ทะเลาะวิวาท
ในส่วนหนึ่งก็คือการทะเลาะวิวาทหรือว่าการ ทำลายคู่อริหรือว่ามีคดีต่างๆเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
อืม ครับ
ก็มีบางทีก็อาจจะเข้าไปอยู่ในสถานพินิจ
อือฮึ
และคุ้มครองเด็กแล้วหรือว่าไปอยู่ในเรือนจำแล้วก็ตามบางทีก็มีการหนี
ครับ
แหกคุกเขาเรียกว่าแหกคุกกันออกมาแต่นี้เป็นเรื่องของ
อือฮึ ครับ
การ เรียกว่าหนีจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนนะครับก็มีการปิดป่าล้อมกัน3ชั่วโมงครับล้อมจับโจแสบเอกวัดต้นสนนะครับหลังจากแหกสถานพินิจหลบหนีกลับบ้านสุดท้ายก็หายตัวเงียบนะครับ ประวัติก็
สุดแสบ
แสบเลย <laughs> มีคดีเพียบนะครับ
ครับ
รายละเอียดเรื่องนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรเมืองอ่างทองนะครับกว่า20นายร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจาก เจ้าหน้าที่จากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กเยาวชนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็ปิดล้อมป่าหญ้าบริเวณริมถนนคันคลองชลประทานบางแก้ว แล้วก็แถวแถวหลังบ้านหมู่ที่1ตำบลบ้านตลาดกรวดอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะครับซึ่งเป็นบ้าน ของเอกวัดต้นสน อายุแค่17 ปีนะครับซึ่งก็เป็นเยาวชนที่หลบหนีจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับซึ่งในช่วงเช้าเนี่ยได้มีการหลบหนี
17 ปี
ซึ่ง เจ้าหน้าที่กำลังจะจับกุมตัวของนายเอกที่นอนอยู่ในบ้านแต่ปรากฏว่าไหวตัว
อืม
ก็เลยวิ่งหลบหนีเข้าไปในป่ารกหลังบ้านซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังอย่างที่บอกครับใช้เวลากว่า3ชั่วโมงแต่ก็ยังไม่พบตัว
ครับ มาดูประวัติกันบ้างดีกว่าว่านายเอกของเรานี้มีประวัติยังไงบ้างนะครับสำหรับนายเอกนะครับมีประวัติก่ออาชญากรรมในพื้นที่หลายคดีเลยครับเป็นหัวหน้าแก๊งโจป่วนเมืองนะฮะโดยการใช้ชื่อว่าแก๊งวัดต้นสนนะครับและเพิ่งถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับบุกจับกุมได้ทั้งแก๊งโดยนายเอกนะครับถูกจับกุมตัวในพยายามฆ่าผู้อื่นและอยู่ในระหว่างการดำเนินคดีนะครับก่อนที่จะมาก่อเหตุหลบหนีจากสถานพินิจในวันนี้แล้วก็ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็จะเตรียมขออนุมัติหมายจับเพื่อจะจับกุมตัวมาดำเนินคดีกันต่อไปนะครับ
ครับอันนี้ก็คือจับได้แล้วก็ไปอยู่สถานพินิจที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วแล้วก็
อือฮึ
หนีกลับมาบ้าน
หลบหนีกลับมาบ้าน
หลบหนีกลับมาบ้านแล้วทางเจ้าหน้าที่สืบทราบก็จะตามไปจับกุมตัว
นะ
แต่ปรากฏว่า
ไม่อยู่ไหวตัวทัน
ก็หลบหนีโดดเข้าป่า
ลกล้างไปเลยฮะนั้น
ครับก็อย่างที่เห็นในภาพนะครับก็หาตัวไม่ได้ ก็คงจะต้องดำเนินการกันต่อไปในเรื่องของข่าวนี้